สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้าผู้ใดอยู่ทางช่องยายไพสี Channel ให้มาช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้มาช่องนี้เนาะค่ะเพราะว่า ช่องนั้นงดช่องยายไพสี Channel งดลงชั่วคราวเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้องเขามาเบิ่งทางนี้ผู้ใดกะได้ฟังแล้วก็แชร์ให้นำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมีปัญหานิดหน่อยนะคะพี่น้องค่ะงดลงชั่วคราวช่องยายไพสี Channel ยายไพงดลงชั่วคราวให้มาช่องยายไพสีพากินยายไพพากินพารวยนี่เด้อพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสเนาะค่ะ239 29 39 73และ72นะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสรุปของแอดตอเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นบนเพิ่นน่าจะแอดตอมาเบิ่งพี่น้อง35 93 44 46 73 74เนาะจ้ะเบิ่งช่องนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อข้างล่างเพิ่นบอกว่า14 11 17 18 04 01 07 08เด่นล่างเด่น0กับ1นะคะพี่น้องเบิ่งช่องนี้ไปก่อนนะคะพี่น้องคะช่องนั้นงดลงชั่วคราวมีปัญหานิดหน่อยนะจ๊ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ากิตติราชนะคะพี่น้องซื้อเพิ่นเนาะเพิ่นให้มา2625 160เนาะจ้ะ925และ509ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยผู้ใดรอแนวทางอาจารย์เอกสิทธิ์อยู่ตรงนี้นะคะเด่นล่างอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเนาะเข้ามาแล้วยายไพ่ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไพ่เหลืออยู่ช่องเดียวพี่น้องจ้าช่องใหญ่ช่องยายไพ่สี Channel งดลงชั่วคราวเนาะค่ะลงอยู่แต่จะงดลงชั่วคราวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบิ่งช่องนี้ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ยายไพ่นำไปเด้อจ้าพี่น้องเนาะค่ะเนาะเฮงๆรวยๆปังๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับบนพี่ตูนเนาะจ้า แคปหน้าจอเลขดับบนพี่ตูนเลยนะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเลยนะจ้าเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของพี่ตูนแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ ระวังโดดเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ คำเตือนเลขดับกองฉลากบ่มีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางเพิ่นให้มานะจ้าพี่น้อง แอดพัชมนเพิ่นบอกว่าชุดตัดเพิ่นนะจ้าเนาะแอดพัชมนบอกว่าชุดตัดอยู่ที่742นะคะ742 72 42เนาะจ้ะข้างล่าง 98 97 92 95ตัวเด่นชุดรองอยู่ที่ 70 72 51 และ 56 นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดพัชมนเนาะมากระจวดจ้าตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จะหน้าใดเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอามาให้เบิ่งญาติพี่น้องลืมเนาะค่ะสำหรับชุดนี้ของแท้นะคะท้องแท้ทั้ง2ใบเลยนะคะใบแรกมี2ตัวนะจ๊ะ2ตัวกับ3ตัวนะคะเด่น3กับ4 3 2 3 3 3 4 4 2 4 4และ48 5 4 8อีกใบหนึ่งเป็นใบ3ตัวนี้เลขดังว่าซันพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า832 842 932 942 843และ943สำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณของแท้เด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางตำไทยเลขเด่นงวดที่แล้วเด่น9นะจ๊ะมาหา98 9ล่าง9บนนะจ๊ะงวดนี้เด่น9เหมือนเดิมนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางโอโกดังเนาะเด่นบน9ก็0เด่นล่าง7นะคะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลย ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางป่าขางบ้านพี่น้องป้าขางบ้านเพิ่นบอกว่าเด่นงวดนี้178นะคะ41 47 91 87และ58แนวทางป่าขางบ้านเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องช่องนี้จะมีการแจ้งเตือนหลายแน่เนาะค่ะพี่น้องอย่าไปหาแนวทางวิธี ปิดการแจ้งเตือนทางเพจยังพันพอเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสายหลวดวสันพี่น้องเกษตรนายาเพิ่นบอกว่าวิ่งบน2กับ3วิ่งล่าง1กับ3ไผมักแนวทางเกษตรนายาแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นว่าผมว่างวดนี้มี2 2อะไรดีพี่น้องจวด2หาไปเลยนะคะ เพราะว่าหามาแห้ง25และ20จวดจาดไปเลยเนาะ0กับ5มาแรงงวดนี้25 20 29ไผบ่เต็มจวดเลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสมงามตาโดนโดนมาเทือนึงค่ะพี่น้องคะ05 08 35 38 55 58 95และ98โฉมงามตาโดนโดนมาเทือนึงเนาะพี่น้องไผมักกับพิจารณาตามเพิ่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพุ่มแอดพุ่มก็โดนโดนมาเทือนึง691 916ข้างล่าง3หาพี่น้องสำหรับแนวทางแอดพุ่มเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดปลดหนี้เพิ่นบอกว่าแอดนางฟ้านะคะ865นะจ๊ะ86 85และ65ยายไพ่ขอย้ำฝากแชร์ในเด้อจ้าพี่น้องจ้าช่องยายไพ่ซี Channel ทาง YouTube เนาะค่ะพี่น้องคะงดลงชั่วคราวเนาะพี่น้องฝาก ประชาสัมพันธ์ให้ยายไพ่เนาะเบิ่งติดตามกันช่องนี้ก็ได้ช่องเดียวกันนะคะพี่น้องเอามาลงช่องนี้หมดเนาะจ้า เขามาฟังแล้วก็ติดตามไว้เนาะจ้าเพราะว่าช่องยายไพ่ ซี Channel งดลงชั่วคราวเนาะพี่น้องเนาะลงอยู่แต่ว่างดลงชั่วคราวมีปัญหานิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดดีเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า19519มากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลย ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้ใดล่อ10ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์795พี่น้องจ้า795ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องขอความแจ้งเตือนมาดีคักเนาะค่ะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆ10ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์จวดจาดเฮงๆรวยๆปังๆนะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะจ้าเพิ่นบอกว่า923 92 93 23ไปกับจวดจัดค่ะพี่น้องน่าจะเป็นแนวทางเจพอนพอพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรี2/5/67เด่นบน6เน้นล่องเก้านะคะเด่น6กับเก้าแต่ว่าเพิ่นเน้นที่สุดคือ6ล่อง7นะคะชัดบ่พี่น้องคะเพิ่นบอกว่า596 72 75 87 60 62 36 95 96และ09นะคะ กับพิจารณานำเพิ่นได้คุณไก่วุฒินันท์สอนศรีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาล่างแบบ บางแบบบนล่างแล้วแต่ดวงพะนะ86 84 85และ87นะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด็กตากบนเนาะจ้ะ87 08 98 73 03 79 07 93เนาะจ้ะแถวที่2มี09 68 63 67 69 28 77และ99อันนี้คือเด็กตากชุดเต็มบนเนาะจ้ะ ยายไพ่จะลงช่องนี้อีกหลายหลายคลิปเนาะค่ะพี่น้องคะจะลงอีกหลายคลิปเนาะค่ะ ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยเนาะค่ะช่องยายไพ่สี Channel งดลงชั่วคราวเนาะค่ะมีปัญหาหน่อยนึงเนาะอันนี้เป็นแนวทางศูนย์นี้แอดอารันเนาะ043 062เนาะจ้ะเน้น41 42 43กัน21 31และ61นะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางปากกา2สีปากกา2สีแบบเน้นงวดที่แล้วเข้าหา98เนาะงวดนี้ที่4 472แล้วก็462นะคะปากกา2สี3ตัวบนแขนๆเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพี่หนวดใจดีวิ่งบนหากับ6วิ่งล่าง1กับ4สำหรับแนวทางเลขเด่นบนล่างพี่หนวดใจดีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเพื่อนบอกว่าเลขกำลังวันมือนี้ฟาดเก่าไปเลยนะคะลอง5กับ8สำหรับแนวทางนมขอนแก่นหรือว่านอขอกอหรือว่าน้องเฟ่นี่แหละเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางชุดเต็มล่างเด็กตากเนาะชุดเต็มล่างเด็กตากแถวแรก03 53 63 09 08 59 52และ39แถวที่2มี33 58 62เนาะค่ะแล้วก็68 02 32 38และ69ขอโทษแนวทางขอโทษขอความแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ให้ไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่ไม้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า